เอาละครับนี่ก็ลูกค้ากำลังจะลองขี่นะครับ ขี่แบบสดๆร้อนๆนะครับ ว่าดูดิว่ามันแตกต่างไง เอาเรื่องของ feeling ถ้าจับรถก่อนรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อรู้สึกดีขึ้นครับอันเก่า
รู้สึกว่าแฮนด์เดิมดีกว่าแฮนด์เดิมอ่ะรอบนี้เป็นเรื่องของการใช้งานเลย ไปกันเลยครับ สตาร์ทรถแล้วไปแล้ว เป็นไง เอาความรู้สึกจริงๆ
ดีขึ้นเยอะครับแรงสะเทือนแทบไม่มี
ดีขึ้นเยอะ การสั่นสะเทือนให้ไม่มี อันนี้คือผมไม่ได้ป้ายยาเขานะ ผมให้เขารีวิวแบบจริง ๆ นะครับ ไม่มีการบอกว่าเฮ้ย รีวิวดีๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มี ถ้าคุณไม่เชื่อคุณต้องมาลองด้วยตาของคุณเองนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อมาได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่มาทดสอบด้วยกันนะครับ เป็นของจริงเลยนะครับผม